จัดการความเครียดด้วยเทคนิค grounding ทำตามได้ใน 3 นาที เคยรู้สึกไหมครับว่าในหัวมันวุ่นวายไปหมด ความคิดต่างๆ วิ่งวนอยู่ในนั้น ไม่ยอมหยุดจนหาทางออกไม่เจอ หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนใจมันลอยๆ ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวอีกทีก็ลอยไปคิดเรื่องเก่าๆ ที่แก้ไขไม่ได้ หรือไม่ก็ลอยไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้หรือกำลังรู้สึกอยู่ ไม่เป็นไรเลยครับ นั่นเป็นเรื่องปกติมากๆ และวันนี้หมออยากชวนคุณมาลองใช้เวลาแค่ 3 นาที เพื่อรู้จักกับเทคนิคที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากที่ชื่อว่า grounding เป็นเทคนิคที่จะช่วยทอดสมอให้ใจที่ว้าวุ่นของเรา กลับมาอยู่ตรงนี้ในวินาทีนี้ และพบกับความสงบที่คุณสร้างเองได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามทำความรู้จักกับ grounding ก่อนจะไปเริ่มทำกัน หมอขอเล่าสั้นๆก่อนนะครับว่า grounding คืออะไร แล้วทำไมมันถึงช่วยเราได้ พูดง่ายๆ เทคนิค grounding ก็คือการดึงสติของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน โดยอาศัยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรานี่เองครับ คือการมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส การได้กลิ่น และการรับรสเพื่อพาตัวเองออกจากพายุความคิดในหัว แล้วกลับมาเชื่อมต่อกับความเป็นจริงตรงหน้า หลักการของมันก็คือ พอเราจดจ่อกับสิ่งที่จับต้องได้รอบตัว ความคิดฟุ้งซ่านที่รบกวนใจอยู่ก็จะค่อยๆ เบาลงไปเองทำให้เรารู้สึกมั่นคงและสงบขึ้นแทบจะในทันทีเลยครับ เทคนิคนี้เป็นที่ยอมรับในทางจิตวิทยา เพราะมันง่ายมาก ปลอดภัย และไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลย ไม่ว่าคุณจะกำลังนั่งทำงาน รถติดอยู่บนถนน หรือนอนไม่หลับอยู่บนเตียง ก็สามารถใช้เทคนิคนี้เพื่อเรียกสติและตั้งหลักให้ใจตัวเองได้เสมอ เอาล่ะ พร้อมจะดึงสติกลับมาหาตัวเองใน 3 นาทีนี้แล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย Section 2 ลองทำตามไปพร้อมกัน ก่อนอื่น หาที่นั่งในท่าที่สบายๆนะครับ จะบนเก้าอี้หรือบนพื้นก็ได้ ให้ฝ่าเท้าของเราได้สัมผัสพื้นเต็มๆ รู้สึกถึงความมั่นคงที่พื้นมอบให้ วางมือสบายๆบนหน้าตัก จะหลับตาเบาๆ หรือมองไปที่จุดจุดเดียว แบบไม่ต้องโฟกัสก็ได้ครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการหายใจกันก่อน หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ลึกๆ นับ 1 2 3 4 กลั้นไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ นับ 1 2 3 4 5 6 อีกสักรอบนะครับ หายใจเข้าให้ลึก รู้สึกถึงอากาศดีๆ ที่เข้าไปในร่างกาย แล้วหายใจออกช้าๆ ปล่อยความเหนื่อย ความกังวลทุกอย่างออกไป พร้อมลมหายใจ ดีมากครับ ตอนนี้ค่อยๆ ลืมตาขึ้น แล้วเรามาเริ่มเทคนิค 5 4 3 2 1 ไปด้วยกันนะครับ ขั้นที่ 1 มองหาสิ่งของ 5 อย่างรอบๆตัว ลองกวาดสายตามองไปรอบๆตัวช้าๆครับ ไม่ต้องรีบ แล้วลองนับในใจถึง 5 สิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้ อาจจะเป็น ฉันเห็นโคมไฟสีเหลือง ฉันเห็นลายไม้บนโต๊ะ ฉันเห็นเงาของใบไม้ที่นอกหน้าต่าง และฉันเห็นสีของปกหนังสือ ลองสังเกตรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของสิ่งของเหล่านั้นดูนะครับ แค่รับรู้ไม่ต้องตัดสินอะไรเลย ขั้นที่ 2 รู้สึกถึงสัมผัส 4 อย่างที่ร่างกายคุณรับรู้ได้ ตอนนี้ลองย้ายความสนใจมาที่ร่างกายของคุณ บอกกับตัวเองถึง 4 สัมผัสที่คุณรู้สึกได้ เช่น ฉันรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่แนบอยู่กับพื้น ฉันรู้สึกถึงเนื้อผ้าของเสื้อที่แตะอยู่บนแขน ฉันรู้สึกถึงพนักพิงที่ดันหลังฉันอยู่ และฉันรู้สึกถึงปลายนิ้วของฉันเองที่วางอยู่บนตัก ลองขยับนิ้วเท้าเบาๆ
หรือใช้ปลายนิ้วลูบเบาๆ
บนหน้าขาเพื่อให้รู้สึกถึงสัมผัสนั้นชัดขึ้น ขั้นที่ 3 ฟังเสียง 3 เสียงที่คุณได้ยิน ลองเงี่ยหูฟังดีๆครับ แล้วระบุ 3 เสียงที่ลอยเข้ามาในหูของคุณตอนนี้ ไม่ว่ามันจะดังหรือจะเบาก็ตาม อาจจะเป็น ฉันได้ยินเสียงแอร์เบาๆ ฉันได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่ไกลๆ และฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แค่รับรู้ว่ามีเสียงเหล่านั้นอยู่ ปล่อยให้มันดังเข้ามา แล้วก็ผ่านไป ขั้นที่ 4 สังเกต 2 กลิ่นที่คุณได้กลิ่น ต่อไป ลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แล้วลองหากลิ่นรอบๆตัวสัก2อย่างดูนะครับ อาจจะเป็น
ฉันได้กลิ่นกาแฟจางๆจากแก้ว
และฉันได้กลิ่นหอมอ่อนๆของกระดาษหนังสือ ถ้ายังไม่ได้กลิ่นอะไรชัดๆ ก็ไม่เป็นไรเลยครับ แค่ลองรับรู้ถึงกลิ่นของอากาศในห้องตอนนี้ก็ได้ ขั้นที่ 5 รับรู้ 1 รสชาติในปากของคุณ สุดท้ายลองย้ายความสนใจมาที่รสชาติในปากของคุณดูครับ อาจจะเป็นรสที่ยังหลงเหลือจากเครื่องดื่มเมื่อสักครู่
หรืออาจเป็นแค่รสธรรมดาธรรมดา
ในปากของเราเอง แค่รับรู้ว่ามีรสชาตินั้นอยู่ก็พอแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกสงบลงไหม รู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นไหมครับ นี่แหละครับ คือพลังของเทคนิค grounding เครื่องมือแสนง่ายที่คุณพกติดตัวไปได้ทุกที่ จำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าความคิดกำลังจะพาคุณเตลิดไป คุณมีเครื่องมือนี้อยู่กับตัวเสมอ แค่ 3 นาที ก็ดึงคุณกลับมาสู่ความสงบ และทำให้คุณตั้งหลักกับชีวิตได้อีกครั้ง ลองฝึกบ่อยๆนะครับ ยิ่งฝึกตอนที่ใจเราสงบดีอยู่แล้ว มันจะเหมือนการซ้อมเลย พอถึงเวลาที่ต้องการใช้จริงๆ เราจะทำมันได้คล่องขึ้นมาก ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ และที่สำคัญ ลองแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักและเป็นห่วง บางที 3 นาทีนี้อาจเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่พวกเขากำลังต้องการในวันนี้ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ